สวัสดีครับ วันนี้เพจรีวิวใช้จริงจะมารีวิว เคส Airpods นะครับ นี่ สวยนะ โคตรเท่ ให้ดูรอบๆ อันนี้ผมซื้อมานานแล้วนะ น่าจะเป็นปีละ เปิดได้ด้วย นี่ ตอนเปิดเป็นอย่างนี้ นี่ มันเป็นเหมือนตู้ลำโพง Marshall นะ มีปุ่ม พวกนี้กดไม่ได้นะครับ หมุนไม่ได้ มันเป็นแค่ยาง เท่ดี เปิดก็ มันกันกระแทกได้ดีนะ ไอ้พวกซิลิโคนพวกเนี้ย เวลาตกอะไรเงี้ย อันนี้เป็นรายละเอียดที่ผมซื้อ อาจจะเปิดให้ดู Airpods Case ย้อนยุค เสียงลำโพง ทำจากซิลิโคน กันกระแทกนะ ดูราคา 59 บาทนะ 59 บาท ขำๆนะอันนี้ ค่าส่ง 32 ก็ราคาก็น่ารักดี นี่เป็นรายละเอียดสินค้านะครับ ซิลิโคนป้องกันกรณีตกกันกระแทก ไมเชล เขาคงเขียนชื่อแบรนด์ให้มัน หลบๆนะ นี่ เท่นะ ไอ้ข้างๆนี่มันจะเป็นห่วงข้างๆ ตรงนี้มันจะ เอาไว้ ใส่เหมือนที่เนี่ยที่แขวนตรงนี้เอาไว้แขวนกับ หูเข็มขัดอะไรพวกนี้ได้ แต่ของผมหายไปแล้วอ่ะ มันแถมมา น่าจะแถมมานะ มันน่าจะมาด้วยกันนะ แต่ผมไม่เคยใช้ เราไม่รู้จะไปแขวนทำไมเนาะ เพราะจริงๆเราก็วางไว้เก็บในกระเป๋าอีกทีหนึ่ง หรือวางไว้ในรถ หรือวางไว้บนหัวเตียงอยู่แล้ว มันสะดวกมากๆนะเนี่ย นี่สมมติวางไว้ตรงหัวเตียง ปุ๊บ พอดีเลยนะ เวลาจะหล่นมาโดนหัวก็ไม่เจ็บ <laughs> ก็รายละเอียด ก็คงไม่มีอะไรมาก เพราะว่ามันก็เป็นแค่ เคสซิลิโคนนะ ดูคร่าวๆ เขาบอกเป็นของ Apple AirPods ตรงปก ตรงปกจริง สำหรับรุ่น1 รุ่น2 หูฟังบลูทูธรุ่น i9s เหรอ i12 tws ขึ้นไปใช้ได้ tws บางรุ่นอาจเหลือขอบหูฟังเล็กน้อย ทำจากซิลิโคน ป้องกันการกระแทกได้อย่างดี กันรอยต่างๆ ป้องกันฝุ่นได้ดีมาก น้ำหนักเบา นี่โอเค ล้างทำความสะอาดง่ายนะ เปิดปิดง่าย โอเค อ่ะ รีวิว รีวิวก็โอเคนะ ไม่แย่ 4.7 มันมีห่วงมาด้วยไหม อ๋อ นี่ไง ดูไหม มีรูป มีห่วงมาด้วยป่ะ ใช่ มันจะมีไอ้ห่วงนี้มาด้วยนะ ถ้าใครชอบแบบที่จะเหน็บมันไว้หรือแขวนกับอะไรก็โอเค ก็ลองดูครับสำหรับคนที่กำลังหาเคส Airpods นะ เพราะบางที ถ้าเราไม่ใส่เคสเนี่ยมันบางทีอาจจะเป็นรอยหรือแบบเวลาตกหรือกระแทกอะไรมันอาจจะเสียหายได้นะ ผมว่ามีก็โอเคอ่ะ มันไม่กี่บาทเองเนาะ นี่น่ารักดี ก็ชอบอ่ะ สำหรับคนที่แบบพวกเล่นดนตรี นักดนตรีกลางคืน หรือคนที่เล่นกีตาร์อะไรพวกนี้เขาจะรู้จักอยู่แล้วนะ แบรนด์เนี้ยมันเป็นแบรนด์ของพวกลำโพงอะไรพวกเนี้ย หรือสมัยนี้แบรนด์นี้ก็ดังมากๆนะ พวกลำโพงบลูทูธอ่ะ แต่นี่เป็นลักษณะคล้ายๆตู้ลำโพงเวลาที่เราเล่นกีตาร์ไง เป็นตู้แอมอะไรพวกเนี้ย หรือใครจะซื้อฝากแฟน ซื้อฝากอะไรที่เขาเล่นดนตรีอะ ก็น่าจะชอบ น่ารักดีอ่ะ มันไม่ใช่ของแพงที่แบบ เอ้ย โอ้แบบประทับใจมากเลยซื้อมาแพงแต่มันเป็นของน่ารักอะนะ โอเคนะ ข้างบนเหรอ ข้างบนมันแค่สวมไปเฉยๆนะ ตัวข้างบนจริงๆมันแยกชิ้นออกมา เนี่ย จริงๆมันแค่นี้เอง แต่ว่ามันก็สวมแล้วมันก็แน่นพอดีอ่ะ เนี่ย มันไม่ได้มีตัวเชื่อมอะไรอยู่ด้านหลังของไอ้ตรงหัวกับตรงฐานมันนะ แต่ว่าตอนที่เราใส่ไปแล้ววิธีการที่มันเชื่อมกันมันก็ใช้ตัวเชื่อมของไอ้ตัวเคสไอ้ตัวกล่องของ Airpods อยู่แล้วไง มันก็โอเคเปิด มันพอดีเลยนะ ขอบการปิดด้านบนอะไรเงี้ย กับฐานด้านล่างที่มันเป็นทรงเหลี่ยมพอดีของลำโพงอะไรเงี้ย มันเจ๋ง มันก็มีหลายแบบเนาะ เวลาเราเจอพวกเคส Airpods เงี้ย เป็นตัวการ์ตูน เป็นอะไรพวกเนี้ย เปิดหัวอะไรขึ้นมา แต่เนี้ย มันพอดี เหมาะ ก็ลองดูครับ เดี๋ยว ลองฝากลิงก์ของร้านที่ผมซื้อไว้นะ ผมไม่แน่ใจว่าร้านอื่นขายไหม มีเหมือนกันป่ะ แต่ว่าผมซื้อร้านนี้ ร้านไหน เนี่ยครับลองเข้าไปดูนะ ลองเข้าไปดูผมลองแปะลิงก์ไว้นะในคอมเมนต์หรือใน description เผื่อใครจะตามเข้าไปดู ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับเพจรีวิวใช้จริงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับพอดีเพจเราเพิ่งสร้างมาก็หวังว่าสิ่งที่แชร์จะมีประโยชน์นะครับ กับ คนที่เข้ามาดูและสนใจเรื่องการขายของออนไลน์นะครับจริงๆของเราจะเน้น การรีวิวที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ขายของออนไลน์ต่างๆนะ แต่ว่าบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่ น่ารักดีอ่ะก็เลยเอามารีวิวขอบคุณมากครับ